ตำบลวังผางเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลเวียงหนองล่องอยู่ มีแพทย์แผนไทย ซึ่งเพื่อก็ยังมีความต้องการในด้านสมุนไพรต่างๆ ทุกวันนี้ทางโรงพยาบาลทางแผนไทยของโรงพยาบาลสั่งซื้อของนี้จากที่อื่นมา
ปกติเดิมแต่ทีนี่จะรับมาจากโรงพยาบาลป่าซางค่ะ ที่เป็นโรงผลิตใหญ่ของอำเภอป่าซาง แล้วก็เป็นของภาคเหนือค่ะ หลังจากนั้นก็มีกลุ่มเอเวอร์เคทเข้ามาของชาวบ้านเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ลูกประคบขึ้นมา ก็เลยสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
หลังจากไปอบรมตอนนั้นมาเขาก็คือความรู้ผู้สูงอายุที่เปิ้นมาร่วมกิจกรรมกับเฮาเนี่ยจำนวน เจ็ดสิบหก ท่านเนี่ยเกี่ยวกับว่าสมุนไพรอย่างมีสรรพคุณอย่างใดมีการปลูกขยายพันธุ์อย่างใดนะครับวันนั้นเขาก็จะมีการแจกต้นกล้าให้เปิ้นเอาไปปลูกที่บ้านกันเป็นกิจกรรมแรก กิจกรรมที่สองที่เราได้ทำต่อเนื่องกันมาก็คือมีการผลิตตัวสมุนไพรขึ้นมามีลูกประคบแล้วก็ตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำนะครับครั้งที่สามเขาก็มีการจัดอบรมการออกแบบบรรจุภัณฑ์โดยมีที่ปรึกษาโครงการเนาะก็มาร่วมกับเราตลอด ก็ยังให้ข้อแนะนำว่าลูกประคบเนี่ยมันมีทั่วไปเขาจะแยกใดให้มันเป็นเอกลักษณ์ของวังผางของเขาอีนะครับเขาก็เลยคิดว่าจากลูกประคบถุงสีจืดๆเขาอาจจะทำเป็นผ้าที่มีลวดลายโดยนำกลุ่มสตรีสานรักผ้ามัดย้อมเนี่ยนะครับ เอามาใส่สีสันจะทำให้มันเป็นห้าสีลูกประคบเบญจรงค์นี่นะครับทำมันดูน่าใจขึ้นกลุ่มมัดย้อมเขาตอนแรกเนี่ยเขาใช้สีเคมีแม่ก็ครับแต่ตอนนี้เขาได้ส่งไปอบรมอบรมจากวัสดุธรรมชาตินอกจากวัสดุธรรมชาติยังบ่พอนะเขาจะเน้นสีที่ได้มาจากตัวสมุนไพรเสร็จจากการใช้แล้วเขาก็ขี้ผ้าออกมาเอาตัวนี้ก็เอาไปเป็นปุ๋ยไปแต่ว่าตัวผ้ามัดย้อมที่เขาใช้เป็นบรรจุตัวเนี้ยเขาเอาปิ๊กมาใช้งานได้นะครับเป็นผ้าสีสวยๆนะครับแล้วแต่สถานการณ์ที่เขาจะใช้นะครับ ในชุมชนของเราเนี่ยมีผู้สูงอายุ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เตียวมาสามคนนี่เป็นผู้สูงอายุหนึ่งละท่านนายกเปิ้นก็มีนโยบายให้เราว่าเขาจะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเราจะได้ซึ่งเรามีศูนย์หนองปลิงนะครับเป็นหัวหอกในการผลิตพืชผักอินทรีย์เขามีศูนย์พฤฒพลังดูแลผู้สูงอายุผู้สูงอายุมีสุขภาพดีมีกิจกรรมเพื่อเปิ้นทำเพื่อเปิ้นมีรายได้นะครับและเสร็จแล้วก็เปิ้นก็มีสุขภาพจิตที่ดีเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพมีพลังที่จะช่วยชุมชนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับหลานตามนโยบายสี่มิติที่เราขับเคลื่อนกันอยู่ก็คือมิติด้านสังคม มิติด้านสุขภาพ มิติด้านเศรษฐกิจแล้วก็อันสุดท้ายที่สำคัญก็คือมิติด้านสิ่งแวดล้อมครับผม